มามามาจะพาไปชนะ ไป เสียงไมค์ได้ยินปะ ข้างนอกเสียงดังใช่ไหมไม่ดังเท่าไหร่
ไม่ได้ยิน
เปิดไมค์
โอ้โหได้ไม่ชอบ
ฮัลโหลฮัลโหล ไปไปตอนนี้พี่พาชนะ
อย่าพูดคำนี้กับกูนะพี่นะ
ไปเลย เลย
ใส่กระตุกเหรอ
อีกแล้ว
พี่จะพี่กี่ดาวแล้ว
ใกล้จะไดมอนด์สองแล้ว
เอ้ยเข้าหัวต่อเข้าหัวต่อข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ไม่รู้จะไปได้เปล่า
เฮ้ยแต่ฟัง
โอ้พี่ครับไม่มีซ้ำให้หน่อยเลยครับ
First blood.
หัวจริงด้วย
เฮ้ยทำไมมัน
Double kill.
อันนี้อยู่ในกล้องนี่ตัวเท่ง
ไปไม่ได้วะ
อยู่แล้ว
อะไรวะ
เห็นยังไงพร้อมไหนอะโอ้ไม่ลงมาเท่ง
ลงไว้อยู่
อายก่อนเนี้ยให้โดนต้อย <laughs> กู โดนต่อยแล้ว
Double kill.
สมาธิ
แต่โดนต่อยตาย
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
อะไรน่ะไปนั่งอยู่ตรงนั้น
ยิงดิเออ
Triple kill.
เนี่ย หัว
ปูเนี่ยปูเนี่ย
ไม่โปรครับฝีมือ นี่อย่าง
ฝีมือไม่มี
อะไรครับพี่ครับไม่
แต่ตอนนี้ ขอสักสอง
เออ น่าจะยากอยู่อะ
ไปยืนแย่งกันดิ
สี่ครับ
First blood.
Okay.
Double kill. Triple kill.
ข้างล่าง
บนไหน
ข้างล่าง หน้าหนู หนึ่งตัวครับ หนึ่งม่วง ไม่
เดี๋ยววิ่งล็อกขวาเอง
ได้ ซ้าย
โอ้ยล็อกขวาตัวเดียวเว้ย <laughs> ไปซ้ายกันหมดเลย โอ้มันวิ่งไปนู่นว่ะ ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
โอ้เพื่อนครับ เพื่อนขาอ่อน
First blood.
โอ้ยใช้ที่
เฮ้ยทำไมมันยิงกันไม่โดนวะ
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
ในบ้าน
เนี่ยไอ้หน้าพี่สีขาวๆเนี่ย
เพื่อน เราดู
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
Double kill.
ไอ้ห่ายิงเหมือนไม่โดน
มี XM นี่
กู ก่อนมันเปรี้ยว
พี่ออนเอ สะดุดยอดหญ้าตะกี้เนี้ย
ไปแล้วครับไปแล้วครับเรามันใส่ซุ่ม
แอบดีกว่าหนู
ซุ่มก็พอใช้คำว่าซุ่มดูดีหน่อย
หน้าหนูสามตัว แล้วก็ตายอะครับวิ่งไปอะ
สองตัวเลยโอ้โห มันขึ้นมาระยำเลย เออ เละไปเลย แดกได้เลย
ไอ้วอไม่มีไอ้วอ
จะมากินไอติมอะไรตอนนี้ ยิงมันดิ เออสวย สวย
Double kill.
นั่น ถอดหมวกกันแอบนะตัวเดียวตัวเดียว ฝากไปยิง
Double kill.
เอาอยู่เอาอยู่ อีกทีเดียวอีกทีเดียว
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
แต่ได้ไอวีก็ไม่ขึ้นหนึ่งสี่วันนะ ไปแอบไป ไปแอบยังตายคิดดู
อ้าวต้องแอบก่อนดิ ใส่แอบอ่ะเออให้ทำไง บู๊เขาไม่ไหวหรอก
ยังรู้ตัวจะเล่นกล้า
มันลอดช่องอันนี้ไม่ได้วะ
บ้านชั้นสองขวามือ ไม่ตึกอย่าใต้ห้าลง ตึกสามตัวระวังด้วย เห็นไอ้วอปะขึ้นได้หนูไหม ได้เอาลง เอาปะ
คุยกับใครอะ
เฮ้ย
คุยกับอื่น
ข้างล่างตัวหนึ่งครับเอ้ยข้างล่างข้างล่าง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เกมมาได้หลุดถ้าได้ชนะ มา
First blood.
โอ้ยยิงหลังอ่ะ เก่งกับข้างหลังจริงเลย
บน
ไม่ได้แดกผมหรอก
บนบ้านตัวหนึ่งเทป
เออเห็นแล้ว
นั่นน่ะ ครับเฮ้ยข้างบน
เล่นบนตรงนี้เลย
เฮ้ยไอ้มือ
Double kill.
เอาเลย